สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยผ่านสงกรานต์มาแล้วเป็นไงกันบ้างนะทุกคนสนุกไหมนะคลิปที่แล้วไม่ได้ทักทายเลยนะเรื่องสงกรานต์นี่สุดยอดเลยนะผมนี่แม่ง <laughs> ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะก็ได้เล่นนิดหน่อยนะท่านผู้ชมสงกรานต์ปีนี้ก็ทุกคนเป็นไงกันบ้างนะได้รับบาดเจ็บหรือว่าชีวิตเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับเออมาอวยพรวันนี้เลยกูสุดยอดไปเลย <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นคอนเทนต์สุดดังของเรานะท่านผู้ชมนั่นก็คือคอนเทนต์สองร้อยปีนั่นเองนะและเราก็จะมาเล่นเป็นตัวที่ชื่อว่าบานิชิอิหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวกดดูแป๊บ ชื่อเหี้ยอะไรอะกันเนรเทศเหรอมันมันชื่ออะไรวะเนี่ยน่าจะชื่อบานิชิอินะท่านผู้ชมนะถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็น่าจะใช่แบบนี้นะหรือว่าบานิชิวะน่าจะใช่นะท่านผู้ชมซึ่งเราก็เล่นฝั่งตรงข้ามของมันไปแล้วนั่นคือบาบาอะไรสักอย่างนะบาซิลิปะบาซิลิอิปะน่าจะใช่นะท่านผู้ชมอันว่าเดี๋ยวเราขอกินเนื้อตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะเกิดมาก็อยู่ใกล้เนื้อเลยเดี๋ยวกินก่อนเพิ่ม buff เข้าไปโอเค ได้ buff แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุกโคลนก่อนด้วยเลยตรงนี้แหละโอเค เอาละนะท่านผู้ชมหลังจากที่เราคุกโคลนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกินกันดีกว่านะท่านผู้ชมเราจะเติบโตให้ถึงสองร้อยปีให้ได้เลยนะท่านผู้ชมซึ่งการที่เราจะเติบโตให้ถึงสองร้อยปีนี่เราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะท่านผู้ชมเพราะว่าโลกนี้มันช่างอันตรายนะโลกโซนาเรียนี่มันมันไว้ใจใครไม่ได้นะแม่งแม่งเหลี่ยมมันเหลี่ยมกันทุกคนเลยนะท่านผู้ชมมาดูกันว่าการใช้ชีวิตครั้งนี้ของเราจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมว่ามันจะราบรื่นขนาดไหนขอให้ราบรื่นเถอะนะจะได้จบคลิปเร็วๆนะท่านผู้ชมเอาล่ะผมจะไปสร้างบ้านที่ต้นไม้ใหญ่ของบึงนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็น location ที่ค่อนข้างดีเลยผมชอบมากเลยนะ location แบบนี้เนี่ยดูสิท่านผู้ชม ดูนี่สิ โห เป็น location ที่ perfect มากเลยเดี๋ยวเราสร้างเป็นบ้านเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่คือรังของเรานะเดี๋ยวเราต้องไปหาอาหารชั้นสูงนะอาหารระดับสูงอาหารของชนชั้นสูงมาไว้ที่รังนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เราคงยังล่าใครไม่ได้หรอกนะเพราะว่าตอนนี้เรายังเด็กแล้วก็พลังโจมตีก็ค่อนข้างต่ำเตี้ยเล่ดินเลยนะ ก็ต่ำเตี้ยเล่ดินเพราะว่าจันสีฟ้าด้วยนะท่านผู้ชมถึงจะไม่จันสีฟ้าเราก็ยังต่ำเตี้ยเล่ดินอยู่ดีนะท่านผู้ชมซึ่งเรายังล่าไม่ได้นะท่านผู้ชม ดังนั้นเราก็ต้องหาอาหารที่เป็นเศษซากเหลือของชาวบ้านนะที่เขากินกันนะไปไปเดี๋ยวเราไปหาอาหารกันดีกว่าอืมตรงนี้มีโคราทอสเด็กแล้วก็ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้นะเป็น เอ่อสัตว์น้ำนะที่พยายามขึ้นมาบนบกนะกลายเป็นปลาเกยตื้นไปแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรหรอกไม่มีอาหารให้เราด้วย เดี๋ยวเราต้องไปดูที่อื่นบ้างนะว่ามีอาหารอะไรหรือเปล่าวู้ฮู้ อืมผมชอบมากเลยในการ ผลน้ำเนี่ยผัดผลน้ำผลน้ำโอ้ตรงนี้มีสัตว์ใหญ่ด้วยนะ มีไฮกอสแล้วก็ตัวบ้าอะไรนะตรงนี้ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมแล้วก็มีสัตว์น้ำด้วยนะในนี้มีสัตว์น้ำด้วยตรงนี้ ไฮกอสกูจะโดนลากไปแดกอ๋อปลาดุกฟูไม่น่าโดนลากไปแดกหรอกทั้งนั้นน่ะ นะปลาดุกฟูก็น่าไม่น่าลากไฮกอสได้หรอกนะ โอ้ตรงนี้มีอาหารด้วยเราไม่สามารถกินอาหารเสียได้ใช่ไหมตัวเราไม่มีท้องเหล็กนะดูจากหน้าตาก็ไม่น่ามีนะดูเป็นชนชั้นสูงอยู่นะเดี๋ยว ค่อนข้างงดงามอยู่นะตัวเราเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ เห็นว่าเขาจะ remodel เอ้ยไม่ใช่ดิ จะ re animation ใช่ไหมนะน่าจะ re animation นะท่านผู้ชมในวันเสาร์นี้นะน่าจะเป็นการ re animation ของตัวบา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 เนี่ยนะตระกูลบาเนี่ยนะท่านผู้ชมจะมีสองตัวนะท่านผู้ชม อ่าเป็นฝั่งสว่างกับฝั่งมืดนั่นเองนะ โอ้ตรงนั้นมี บาซิลิสด้วยนะท่านผู้ชมบาซิลินะ โอ้แล้วก็ <laughs> บ้าอะไรมาเนี่ยมันทำบ้าอะไรกันอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยมีบาตระกูลบาเหมือนกันนะ บาซิลิสนะบาซิลิอินะ <laughs> เอ้ยสวัสดีเพื่อน นายเป็นความมืดส่วนฉันเป็นแสงสว่างเฮ้ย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 ไอ้นี่ไม่ถูกไอ้นี่ไม่ถูกกับเรา ไอ้ซิรินี่นี่มันมันนั้นนะ อืมเราต้องบินต้องล่าเหยื่อจริงๆแล้วผมว่า เพราะว่า ไม่งั้นเราคงไม่มีอะไรกินจริงๆนะ เอาละในเวลาล่าเหยื่อนะโอ้ไม่ต้องล่าแล้วผมว่านั่นนะนะเห็นเหยื่อละ <laughs> ไม่ใช่เหยื่อดิเห็นซากแล้วเห็นซากแล้ว โอ้โห ได้เวลากินแล้วงำงำ อู้กินทันพอดีเลยเกือบเน่าแล้วไปท่านผู้ชมเราต้องหาเหยื่อกลับไปไว้ที่รังบ้างละ ตรงนี้ทำไมกลายเป็นซากไปแล้วล่ะ โอ้ โอ้คาบไม่ได้ใหญ่ไปแต่ว่าถ้าเราลงไปเราอาจจะเป็นอาหารของมันนะ อืม เหี้ยจัง โอ้ตรงนั้นใครคำรามไปดูกันดีกว่า โอ้ ไฮกอส ไฮกอสไฮกอสทำอะไรอยู่ตรงนี้ตอนแรกอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอมาอยู่ตรงนี้แล้วงั้นเหรอ โอ้มีอาหาร ข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราโฉบ เก็บไป ซากพืชนะซากสัตว์พืชนะ เราได้อาหารละไปดีกว่า เหมือนว่าจะมีแฟนคลับที่พยายามตามเราอยู่นะตอนนี้อืมกูดูเลยมึงใครบังอาจมาตามพี่ โอ้ย อืมขึ้นไม่ได้แป๊บนึง บินใหม่บินใหม่นะครับ โอเคขึ้นมาได้ละ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ดีของเรานะ โอเคไอ้นกบ้านั่นพอมันบินตามมารู้ว่ารังเราอยู่ไหนนะท่านผู้ชมมันกดออกไปแล้วนะบางทีมันอาจจะเป็นเอาตัวอะไรแปลกๆมาขยุ่มหลังคาเราก็ได้นะไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะลบการ เป็นรังของเราตรงนู้นเลยนะท่านผู้ชมนะเขาน่าจะเฮ้ยหายไปแล้ว โอ้ตรงนี้มีคนทำดินแดนไว้ด้วย ใครกันหนา น่าจะเป็นตัว tier ห้าหรือเปล่าที่ทำดินแดนไว้ตรงนี้ โอ้อุ๊ย เวรกรรมไอ้นั่นอยู่ รีบกินเลย ปึ๊บโอเค ซิกมาอยู่นะซิกมาถอกอยู่อันตรายนะมันหายตัวมันเห็นเราปุ๊บหายตัวเลย <laughs> ยังกับกูไม่เห็นมึงเลย โอ้งูอยู่ข้างล่าง งูมีสองตัวแปลว่าแม่มันมีแม่โอเคมีแม่ แม่งูอยู่ข้างบน ทำยังไงถึงจะได้กินลูกงู ทำไงถึงจะได้กินลูกงู ทำไง จะแดกลูกงู เฮ้ยมันจะฟ้องแม่หรือเปล่า งูนั่นมันมุดน้ำหนีไปแล้วนะ เรากินได้ไหมตัวนี้ โอเคเรียบร้อย แล้วก็หยิบซากขึ้นมาไป ได้สิบเก้าก็ถือว่าดีอยู่นะ เอ้าทำไมตัวเราไม่ลงจอดวะ โอเคกินอันนี้ แทบหลายนะ กินให้หมดเลย โอ้ได้ล่าด้วยโอเคตอนนี้เราโตเต็มวัยแล้ว โอ้เขาไม่ใช่เพื่อนกันเนี่ยเขากำลังตีกัน กินด้วยความเร็วสูง ปุ๊บ เขาร่วมวงเขาร่วมวง เขาร่วมวงการต่อสู้ของสัตว์บิน ชึบอื้อหือเราก็โดน โอ้ยโดนสองครั้งละ แต่เขาตามเราไม่ทันหรอก กินเลย ตัวเราตีเร็วนะตัวเราตีเร็วอยู่โอเค หยิบซากไม่ได้นะ ตัวใหญ่ไป เป็นเด็กที่กำลังโต เนื้ออร่อยมาก เด็กคนนี้เนื้ออร่อยสุดๆเลย แต่เราว่ากินเรายกไปไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวเราทำหลุมศพให้เขานะครับผู้ชม <laughs> ไปเดี๋ยวเราทำหลุมศพให้เขาดีกว่า เจ้าได้ตายอยู่ตรงนี้ด้วยฝีมือของข้า ข้าก็เลยจะทำหลุมศพให้เจ้า ลาก่อนนะเจ้าหนู <laughs> ลาก่อน <laughs> เออ นี่ไง นี่คือหลุมศพของเขานะ <laughs> เฮ้ย อย่ากินหิน อย่ากินหิน นี่ เอานี่ไป อย่ากินหินนะ อย่ากินหิน <laughs> โอเค นี่คือหลุมศพของเขา อย่างน้อยเราก็สร้างหลุมศพให้เขาเนาะ เฮ้ย ต้องหาดอกไม้มาประดับ นี่ ดอกไม้ นี่ ดอกไม้มาประดับหลุมศพ นี่ ลาก่อนเผื่อเขาชอบกินเห็ดนะ เดี๋ยวเราทำแกงเห็ดให้เขากินดีกว่า <laughs> นี่ อ่ะ เผื่อชอบกินแกงเห็ดนะ เอา เอาแกงเห็ดไปกินนะลูก <laughs> เผื่อชอบกินเห็ดนะ อ่า เดี๋ยวตัดไม้ให้ด้วยเลย เอาท่อนไม้มาด้วย เขาเรียกว่าการถวายนะ ถวาย นี่ ลาก่อนครับ อาร์ ไอ พี เราจะทำการยืนตรงเคารพหน้าหลุมศพเขานะท่านผู้ชม <laughs> ลาก่อน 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 เงียบเงียบ เอาตัวบินมาไล่แง้มเราด้วยฮะ คงจะแค้นหน้าดูเลย <laughs> แค้นเหรอ ไป กลับรังกันดีกว่า เขาแค้นผมนะ เขา เขาดูแค้นผมนะ เดี๋ยวเรากลับ กลับไปที่รังของเรากันดีกว่า อู้ ตอนนี้โต เดี๋ยวเอาไว้กลับรังดีกว่านะ จะถึงสองร้อยปีแล้วเรา มีกองกำลังรักษาโคลาด้วยนะท่านผู้ชม ดูจาก อะไรวะเขาเรียก ดูจากแชทนะท่านผู้ชม มันจะมีสัตว์ที่พยายามรักษาโคลานะ <laughs> กองกำลังรักษาโคลาพวกมึง เดี๋ยวเราต้องไปดูกองกำลังเขาสักหน่อยนะ โคลาทอสมันเป็นตัวเด็กแน่นอนเลย ไปหาตามหาออกเดินทางตามหากองกำลังรักษาโคลาทอสดีกันดีกว่านะ อยากรู้จริงๆมันมันมีตัวอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้เราก็ต้องตามหากองกำลังรักษาโคลา เฮ้ยนี่ไง <laughs> เหี้ยกองกำลังรักษาโคลา แดงแป๊ดเลยไอ้เหี้ยโคลา โคลาก็โตพอที่จะไม่ต้องมีกองกำลังแล้วมั้ง มึงไปใช้ชีวิตของมึงเถอะนะ <laughs> โตกว่าบอเรียวอีกแล้วเนี่ย นึกว่ามีหลายตัวนะท่านผู้ชม นึกว่าจะเป็นแบบกองร้อยอสูรอะไรอย่างเงี้ย มีจระเข้ที่กำลังเป็นวัยรุ่นนะ แล้วก็มีจระเข้น้อยอยู่หนึ่งตัว โอ้ยจระเข้น้อยกิน จระเข้น้อยไล่กิน เฮ้ย โอ้ยห้าวเกิน ห้าวเกิน จระเข้น้อยไล่กินงู เอาจระเข้ใหญ่ไล่ตาม มึงลงน้ำมึงโคตรคิดผิดเลยไอ้งู นั่นไงตายละ <laughs> เป็นหนุ่มเลื้อนเหรอ อืม กูบินลงจิกหัวเลย บินลงจิกหัวเลย ฮะ บินไม่ได้บินไม่ได้แย่แล้วเรา <laughs> บูสความเร็ววิ่งอย่างรวดเร็ว ตายหมดตายหมด ตัวเรารักษาเร็ว <laughs> เมื่อกี้เหมือนว่าผมเห็นงูหรือเปล่างูแม่งมาเกิดโอ้ยจระเข้น้อยอีกแล้วจระเข้น้อย โอ้ยมันงับเราไว้เวยเลย ตายกูตายอ่า อ่าตายเลยเราน่าจะบินหนี
Who's that Pokemon? It's
เอาล่ะท่านผู้ชมผมก็ใกล้เข้าสู่สถานะการเป็นตัวแก่แล้วนะตอนนี้ก็อยู่ข้างบนนี้มานานแล้วนะตอนนี้ก็ยังไม่ไปหาอาหารหรือน้ำกินเลยนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะนั่งลงอยู่ตรงนี้สักพักนะท่านผู้ชมให้อาหารลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยลงไปนะท่านผู้ชมส่วนน้ำนี่ก็เดี๋ยวค่อยไปหาเอาแล้วกันเนาะ วู้ท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้บาซิลิสก็วนเวียนใกล้รังของผมเฮ้ยไม่ใช่นี่มันใครวะไม่ใช่บาซิลิส ดูผิด เอเวนนี่ ไม่ชอบหน้าปะไปดีกว่า <laughs> แต่เขาบินตามเรามาจริงด้วยแฮะ ตรงนี้มันเดือดจังวะ มีจะซากนะ ส่วนไอ้นั่นก็บินตามเราไม่หยุดเลยฮะ บินขึ้นสูงๆหนีแม่งดิ เขาบินตามเรามาฮะท่านผู้ชม เอาละตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกวนตีนมากเลยนะ ตอนนี้ผมเห็นเขา บินอยู่ตรงนู้นเขาอาจจะไม่เห็นผมนะ เขาไม่เห็นผมแล้วล่ะผมว่า วันนี้เราก็ หาอาหารกันได้แบบสบายใจเฉิบแล้วล่ะตอนนี้สลัดน่าจะสลัดหลุดแล้วล่ะ โอ้สลัดไม่หลุดเอ้ย ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเดี๋ยวมันเฉือนเรานะตัวมันตีแรงกว่าเราเยอะเลย
Two thousand years later.
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมอ่า มาดูรูปร่างกันว่ารูปร่างค่อนข้างเท่นะผมแต่งสีแดงมาก็เป็นสีที่ฉูดฉาดเหมาะสำหรับผมนะท่านผู้ชมนี่เครื่องแต่งกายก็จะออกเป็นสีทองทองนะท่านผู้ชมอืม มีหน้าอกเรืองแสงแล้วก็เอ่อ โฮโลลิงนะนะอุ้ยมีสั่นหัวด้วยน่ารักจังเลย <laughs> เป็นมังกรที่ค่อนข้างดูน่ารักนะท่านผู้ชม ก็ ถึงจะยังเอ้ยแลบลิ้นเป็นงูด้วยเออถึงจะยังยังไม่เข้าลิสต์นะยังไม่เข้าลิสต์แบบรูปร่างที่ผมชอบก็เหอะแต่ก็ถือว่าเป็นรูปร่างที่โอเคเลยนะท่านผู้ชมก็เป็นตัวที่เท่อีกตัวเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่เป็นตัวที่เท่อีกตัวเลยนะ แต่ว่ารูปร่างยังไม่โดนใจผมนะอาจจะโดนใจคนอื่นก็ได้อืมท่าขู่ ลิ้นเป็นแฉกเหมือนงูด้วยก็สมแล้วที่มีพิษนะท่านผู้ชม นี่เสียงขู่ฟอฟอ โอเคเสียงตอนกลัวก็หมอบกราบนะ นี่ตอนนั่งนี้ตอนนอนนะก็มีแค่นี้แหละตัวนี้ตอนนี้เราก็น่าจะต้องออกหาอาหารบ้างแล้วนะ อู้พุ่งตัวลงมา วู้ฮู้ชอบจริงเลย ผมชอบตัวบินเพราะบรรยากาศมันรู้สึกดีอะ ได้โบยบินไปบนท้องฟ้านะ อากาศดีมาก อะไรประมาณนี้ อยากบินได้บ้างจังวะเดี๋ยวเอาบัฟอู้จระเข้เด็ก โอ้ไม่เคนนี่หว่าก็ถือว่าจระเข้แล้วกัน อะไร <laughs> เฮ้ยเขาออกเกมไปเลย <laughs> เขาออกเกมไปเลยโดนผมขู่นะ เออเฮ้ยโอ้โหฝนกดเชียร์ละ หลบเลยหลบเลยหลบก่อน อันตรายเกินไปที่จะอยู่ข้างนอก เรานอนหลบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อืมรอนานละโอเคตอนนี้บรรยากาศ โปร่งใสละ ทีนี้เราก็ออกไปหาอะไรกินบินเล่นได้ละนะไปดูกันนะว่าเราจะมีอาหารอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อู้น่าจะมีให้ล่าอยู่แฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหหมอกลงอีกเยี่ยมเลย อุ้ยจันสีเลือดสุดยอดเลยอันนี้ ไอตัวนั้นแหละเหยื่อของเรานะ เรียบร้อยนะกินเลย อืมเหมือนว่าไอตัวเล็กตัวนั้นจะค่อนข้างกลัวเราอยู่โอเคเราได้อาหารกินละสวัสดีเจ้าเอนเจลเฮ้ยตอนนี้ผมจะสองร้อยปีละ โอเค ตอนนี้ แปลงร่างไปสองร้อยปี ชึบ โอ้โห ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเป็นระดับสอง เฮ้ยเชี่ยแม่งโอ้โหต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มันบินมาหาใกล้ๆผมนะแล้วก็โดนปลาไหล <laughs> ปลาดุกปลาดุกฟูคาบไปแดกแล้วเมื่อกี้โคตรโคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวสุดๆไปเลยนะท่านผู้ชมสมแล้วที่เป็นจันทร์สีเลือดนะ ตอนนี้เราก็อายุถึงสองร้อยปีตามเงื่อนไขการจบคลิปของเราแล้วนะท่านผู้ชมแต่ก่อนจบคลิปเดี๋ยวขอทดสอบพลังของตัวเองก่อนแล้วกันตอนนี้ก็เป็นจันทร์สีเลือดด้วย ดูกันว่าพลังของเราจะมากมายมหาศาลขนาดไหนนะมีวอร์เดนอยู่ตรงนู้นแล้วก็เคนอยู่ตรงนั้นนะเจ็ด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 อยู่นี่อยู่นี่ เจ็ดมันจะบินเร็วไปกูได้ไงวะ ตายตาย เรียบร้อย โอเคเคนน่าจะเพื่อนเจ็ตนะ โอเคเจ็ตตายหาไปละทดสอบพลังเพียงเท่านี้แหละนะท่านผู้ชม ที่เราต้องการนะเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมก่อนก่อนไปก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดซับผมด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหรือว่าคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะท่านผู้ชมหรือว่าอยากคอมเมนต์ก็สามารถแนะนำได้ว่าตัวนี้เล่นยังไงถึงเก่งนะหรือว่าตัวไหนเก่งมากหรือว่าอยากให้เล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปหามาเพื่ออัดคลิปให้ทุกคนดูนะท่านผู้ชมเป็นไงบ้างคลิปนี้สนุกกันไหมถ้าสนุกก็คอมเมนต์กันด้วยนะท่านผู้ชมว่าสนุกมากเลยพี่ไข่มูน <laughs> พี่ไข่มูนทำโตนะ <laughs> แล้วเราคลิปนี้ไปละครับบ๊ายบาย